ในคลิปเลยครับว่า ปีกซ้ายปีกขวา
สวยข้าสวยโอเคดีมากเลยเล่นไป มาตรฐาน
ร่วมกับสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน
สิบห้าปี มุ่งสู่เกาหลีใต้
มุ่งสู่เกาหลีใต้
ปีสองพันสิบสี่
ปีสองพัน
เสร็จแล้ว อย่าให้เลย
ไม่มีแรงสักคนเลย เออ ทรงไม่ได้เลยอะเด็กพวกเนี้ย เนี่ย
โอเค นี่ ว้าว ไปไปน้องไว้นะครับ พวกเราเนี่ยพวกเราสวนใหญ่ไหม
บอลกระสอบ เวลาเจอลูกยิงแรงๆ ต่อรับ เฮ้ย อ่าเห็นไหมไม่มีเจ็บใช่ไหม
ไหมขอห้าวิ
ใช่ มา
เอาเตะก่อน
ครับผมก็มันเป็นเป็นปีแรกที่ประเทศไทยเราส่งฟุตบอลอายุ สิบห้า ปีเข้าไปแข่งขันนะครับ ก็คาดหวังว่าคงจะได้ดาวรุ่งดวงใหม่ๆขึ้นมาประดับวงการฟุตบอลบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่งนะเพราะว่าช่วงเวลาในการเตรียมเตรียมทีมครั้งนี้ มันมีเวลาน้อยนะครับ แต่ในปีถัดไปเราจะพยายามประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงเพื่อจะได้เด็กๆได้มาคัดตัวกันมากขึ้นกว่านี้ครับ